อีกหนึ่งกรณีที่เกิดขึ้นนะครับ มีคลิปวิดีโอปรากฏในสื่อสังคมออนไลน์ เรียกว่าว่อนอยู่ในโลกโซเชียลนี่นะครับคุณผู้ชมสำหรับภาพของนะครับพี่น้องประชาชนเดินทางเข้าไปแจ้งความโรงพักที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ แล้วก็มีชายนะครับอยู่ในคลิปวิดีโอดังกล่าว ซึ่งแต่งกายคล้ายกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนอนอยู่บนพื้น ภายในห้องเก็บของในสถานีตำรวจนะครับ ในลักษณะท่าทีก็คือกำลังนอนหลับอยู่นี่นะครับ ล่าสุดทางตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นมีคำสั่งย้าย ผู้กำกับการสภ.สีชมพู ไปปฏิบัติราชการนะครับที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่น พร้อมกับตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับสำหรับกรณีนี้ที่เกิดขึ้นครับ นี่นะครับคุณผู้ชมก็เป็นคลิปวิดีโอที่ถูกนำไปโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียอย่างที่รายงานกันไปนะครับว่ามีชายแต่งกายคล้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจนอนอยู่บนพื้น ภายในห้องเก็บของในสถานีตำรวจ เรื่องนี้นะครับที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นทางพันตำรวจเอกธนาวัฒน์ดีบุญมีณชุมแพ ซึ่งเป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นในฐานะโฆษกตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นเปิดเผยนะครับว่าจากกรณีที่มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอนี้ในสื่อโซเชียลมีเดียขณะที่พี่น้องประชาชนเข้าแจ้งความที่โรงพักแห่งนี้แล้วก็ไปพบกับภาพเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังนอนหลับอยู่นี่นะครับ จากการตรวจสอบของกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นก็พบว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ห้า กันยายนที่ผ่านมาเวลาประมาณ สี่ทุ่มนะครับโดยสถานที่ดังกล่าวก็คือสถานีตำรวจภูธรสีชมพูอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นแล้วก็ชายที่ปรากฏในคลิปวิดีโอนั้นก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจสังกัดสภ.สีชมพูยศดาบตำรวจนะครับซึ่งขณะนั้นไม่ได้อยู่ในระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ ก็คือออกเวรไปแล้วนี่นะครับคุณผู้ชมเมื่อเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นทางพันตำรวจเอกไพรวัลย์ ท้าวพรหมผู้กำกับการสภ.สีชมพูได้ประสานไปยังประชาชนผู้แจ้งดังกล่าวโดยทันทีแล้วก็ดำเนินการรับแจ้งเหตุจนสามารถจับกุมผู้ต้องหาที่ก่อเหตุข่มขู่และสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้แก่ผู้แจ้งได้ในข้อหาเกี่ยวกับพรบยาเสพติดนะครับทำให้ประชาชนผู้แจ้งและก็ครอบครัวของผู้แจ้งมีความพึงพอใจเป็นอย่างยิ่ง พร้อมกันนี้ก็ได้ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สีชมพูและก็ขอโทษที่ได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอนี้ซึ่งอาจจะทำให้เสื่อมเสียภาพลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จากนั้นนะครับผู้กำกับการสภ.สีชมพูจังหวัดขอนแก่นก็ได้ออกมาชี้แจงให้กับผู้บังคับบัญชารวมถึงสื่อมวลชนได้รับทราบและก็พี่น้องประชาชนผู้โพสต์ดังกล่าวก็ได้โพสต์คลิปในสื่อโซเชียลนะครับในลักษณะเป็นการขอบคุณแล้วก็ขอโทษเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยเมื่อปรากฏเหตุการณ์ดังกล่าวซึ่งอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนและส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของหน่วยงานและสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมถึงกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นจึงมีคำสั่งให้สภ.สีชมพูตรวจสอบข้อเท็จจริงในกรณีนี้ให้เสร็จสิ้นภายในระยะเวลา เจ็ด วันนะครับ ซึ่งหากเมื่อพิจารณาแล้วพบว่ามีความบกพร่องจริงก็จะดำเนินการทางวินัยอย่างเด็ดขาดต่อผู้กระทำความผิดรวมถึงผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดตามลำดับชั้นต่อไปนั่นเองครับ
ทางสื่อโซเชียลมีเดีย ลักษณะที่พบ ในการมาแจ้งความที่โรงพักสีชมพูจังหวัดขอนแก่นนะครับพบว่า มีชายคนหนึ่งนะครับนอนพักอยู่ในห้องเก็บของของสถานสถานีตำรวจนะครับ ลักษณะดังกล่าวนั้น ทำให้สื่อโซเชียลก็นำคลิปดังกล่าวแพร่กระจายไปโดยทั่วทั่วไปนะครับ ทางตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นในเรื่องนี้นะครับทางท่านผู้ว่าการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่น ได้สั่งการให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีดังกล่าวนะครับให้เสร็จสิ้นภายในเจ็ดวันนะครับทั้งนี้จากการตรวจสอบในเบื้องต้นพบว่ากรณีดังกล่าวนะครับชายดังกล่าวเป็นเจ้าที่ตำรวจจริงครับ ชื่อว่า ดาบตำรวจบุญส่งนะครับคำมตศิลานะครับเป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่ผบ.หมู่ตำรวจนะครับของโรงพักสีชมพูนะครับ ในระหว่างนั้นไม่ได้อยู่ในระหว่างการปฏิบัติหน้าที่อยู่ในระหว่างการพักรอนะครับนอนพักรอที่จะเดินทางกลับบ้าน เมื่อเมื่อผู้แจ้งนะครับเดินทางมาแจ้งความที่ โรงพักสีชมพูนะครับเดินขึ้นไปบนโรงพัก พบว่า นอนดังกล่าวจึงเชื่อว่าตำรวจทำหน้าที่อยู่นะครับในความเป็นในความเป็นจริงแล้วนะครับก็มีสิบเวรที่เข้าห้องน้ำนะครับ แล้วก็พนักงานสอบสวนที่ทำงานอยู่ที่ห้องทำงานซึ่งอยู่อีก ด้านหนึ่งของตัวอาคารนะครับ ซึ่งในกรณีดังกล่าวนี้นะครับ จะพบว่าอาจมีการย่อหย่อนนะครับในการปฏิบัติหน้าที่ บนสถานีตำรวจนะครับ ซึ่งทางตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นจึงได้มีคำสั่งในการตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีดังกล่าวหากพบว่าผู้หนึ่งผู้ใดนะครับเจ้าที่ตำรวจผู้หนึ่งผู้ใดนะครับฝ่าฝืนนะครับย่อหย่อนในการปฏิบัติหน้าที่นะครับก็จะดำเนินการทางวินัยกับผู้เกี่ยวข้องตามลำดับชั้นนะครับอย่างเด็ดขาดครับ ในอีกส่วนหนึ่งนะครับก็ได้มีการสั่งการให้ ทางผู้กำกับ สถานีตำรวจภูธรสีชมพูครับเดินทางมามาปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการราชการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นนะครับเพื่อทำการสอบสวนในฐานะที่เป็น หัวหน้าสถานีตำรวจนะครับในการกำกับดูแลการปฏิบัติงานของเจ้าที่ตำรวจ ในสถานีตำรวจภูธรทั้งหมดครับ ในการนี้ครับตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นได้มีการกำชับสั่งการมาโดยตลอดครับ ว่าให้หัวหน้าสถานีหัวหน้าสถานีตำรวจภูธรในสังกัดทุกแห่งนะครับ ควบคุมกำกับดูแลเข้มงวดนะครับกวดขัน ผู้บังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบังคับบัญชาทุกระดับครับ ให้พร้อมในการดูแลพี่น้องประชาชนนะครับได้ทุกเมื่อครับใช่ครับจากการรายงานของ สถานีตำรวจภูธรสีชมพูซึ่งรายงานมาและทำการตรวจสอบแล้วพบว่าตำรวจบุคคลนั้นอยู่ในระหว่างการ พักพักรอนะครับที่จะเดินทางกลับบ้านครับ ซึ่งช่วงเวลาเกิดเหตุประมาณประมาณสี่ทุ่มของคืนวันที่ห้ากันยายนครับซึ่งผู้แจ้งเนี่ยมาแจ้งความในลักษณะที่ว่ามีชายคนหนึ่งครับที่ทำการข่มขู่นะครับซึ่งอยู่บ้านพักติดติดกันนะครับถืออาวุธลักษณะคล้ายอาวุธปืนเนี่ยมาข่มขู่จึงมีความประสงค์ที่จะมาแจ้งความนะครับหลังจากที่มีการโพสต์ทางสื่อโซเชียลออกไปแล้วเนี่ย ทางผู้กำกับนะครับทางชุดสืบสวนของโรงพักสีชมพูเนี่ยก็มีการออกไปการตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับจนมีการ พบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย เป็นเป็นชายคนหนึ่งครับซึ่ง ซึ่งนำตัวมาควบคุมที่โรงพักทำการตรวจสอบหาสารเสพติดเพราะว่ามี สารเมทแอมเฟตามีนคือยาบ้าอยู่ในอยู่ในร่างกายครับจึงได้ทำการควบคุมดำเนินคดี ส่วนลักษณะอาวุธที่นำมา คุกคามนะครับผู้แจ้งนะครับเป็นลักษณะที่เป็น ด้ามที่ทำคล้ายอาวุธปืนนะครับแล้วก็ใช้กระบอกเหล็กนะครับทรงกลมนะครับจึงให้จึงทำให้ผู้แจ้งเห็นว่ามันน่าจะเป็นอาวุธปืนซึ่งความเป็นจริงก็คือลักษณะที่ทำด้ามไม้ คล้าย